ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับท่านผู้ฟังลงทุนศาสตร์ PODCAST ทุกคนวันนี้ผมมีช่วงพักชมสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังตอนนี้ลงทุนศาสตร์เปิด พรีออเดอร์ หนังสือหุ้นเล่มใหม่นะครับชื่อว่า Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวเป็นหนังสือสอนลงทุนหุ้นเล่มแรกในชีวิตของลงทุนศาสตร์นะครับความหนา สี่ร้อยหกสิบ หน้ากลั่นกรองมาจากประสบการณ์การลงทุนเกือบ สิบ ปีของผมนะครับคอนเซปต์คืออ่านเล่มนี้เล่มเดียวจบรู้เรื่องลงทุนได้นะครับมีเนื้อหาอัดแน่นแล้วก็คัดมาเฉพาะแต่สิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อการลงทุนเท่านั้นนะครับ หนังสือสามารถ พรีออเดอร์ นะครับได้ที่ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท โค นะครับหรือว่า หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ดอท ซี โอ เป็นเว็บไซต์กดเข้าไปสั่งซื้อได้โดยตรงเลยนะครับหรือเข้าที่เว็บไซต์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด Publishing นะครับเป็นเพจสำนักพิมพ์นะก็เข้าไปดูที่โพสต์ปักหมุดด้านบนนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่หน้าเพจของลงทุนศาสตร์เองก็ได้นะครับตรง cover photo ด้านบนนะครับจะมีรายละเอียดอยู่นะครับพรีออเดอร์ตอนนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับปกอ่อนราคาห้าร้อยบาทปกแข็งราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีครับหนังสือเป็น Limited Edition ที่หน้าปกนะครับพิมพ์มาเฉพาะพรีออเดอร์เท่านั้นไม่มีอีกแล้วนะครับได้โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นและที่พิเศษที่สุดนะครับคือจะได้เข้าชมวิดีโอสอนวิเคราะห์หุ้นและจัดพอร์ตโฟลิโอความยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับที่เป็นความรู้ต่อยอดมาจากเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ฟรีนะครับมูลค่าห้าร้อยบาทได้ฟรีกันทุกคนที่สั่งซื้อหนังสือเลยนะครับดังนั้นใครสนใจอยากจะได้ความรู้ด้านการลงทุนไปใช้ในตลาดหุ้นใครลงทุนมาแล้วยังงงยังสับสนอยากได้การจัดเรียงความรู้ที่เป็นระบบหรือว่าใครอยากจะสนับสนุนลงทุนศาสตร์นะครับก็สามารถเข้าไปพรีออเดอร์หนังสือเล่มนี้ได้เลย Stock Lecture ลงทุนหุ้นได้ในเล่มเดียวโดยลงทุนศาสตร์ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน พูดอีกครั้ง <laughs> พูดทุกเทปเอ่อเนื่องจากหลายคนไม่ได้ฟังทุกเทปนะหลายคนฟังเป็นเทปๆก็ผมจะบอกว่าผมป่วยนะครับมีปัญหาช่องปากนะครับดังนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ต้องรักษาอยู่นะครับก็จะพูดนานไม่ได้นะมันจะเจ็บแผลนะครับดังนั้นเนี่ยก็เทปช่วงนี้จะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าพูดยาวไม่ไหวนะมันจะเจ็บนะก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับเผื่อใครจะบ่นว่าเฮ้ยทำไมพูดสั้นจังเลยในแต่ละเทปก็พยายามจะไม่ขาดนะครับเนื่องจากพักไปนานแล้วก็เกรงใจคนที่ติดตามเนอะแต่ก็ก็อธิบายให้เข้าใจแล้วกันเนาะเป็นเพื่อนกันนะพูดกันตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจะได้ไม่งงหรือว่าจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับมาวันนี้เราพูดกันด้วยเรื่องของ post honeymoon period นะครับหรือว่าการลงทุนในช่วงหลังดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะอันนี้ก็เป็นหลักการที่ผมคิดขึ้นเองนะครับแล้วก็ ผมก็ชอบมากนะครับทำอยู่บ่อยๆเนาะแต่ก็เคยไปพูดนะบางเวทีแล้วก็เคยเขียนบทความเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ก็เข้าใจว่านะยังไม่เคยพูดในลงทุนศาสตร์ PODCAST มาก่อนผมพยายาม search แล้วนะแต่มันไม่มีนะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันซ้ำก็อย่าด่าผมนะครับผมพยายาม search แล้วนะผมเต็มที่แล้วนะนะครับก็ การลงทุนใน post honeymoon period เนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นที่มันเป็นช่วง honeymoon สุดๆนะครับก็คือช่วงที่มันอิ่มเอมดื่มด่ำแล้วก็มีแต่คนสนใจเนี่ยมันคือช่วง ไอ พี โอ นะประมาณ ไอ พี โอ กับหนึ่งเดือนหลัง ไอ พี โอ มันจะฮอตมากนะครับช่วงที่ชัดสุดเนี่ยคือวัน ไอ พี โอ เนี่ยมันจะหุ้นมันจะขึ้นสุดๆเลยนะครับจะมีแต่คนชอบนะคนประทับใจคนซื้อนะแห่กันมาซื้อกันใหญ่โตโอฬารนะครับก็ก็ เป็นแบบนั้นนะมันด้วยของ demand supply ด้วยนะว่าเออแบบ ไอ พี โอ เนี่ยมันมีคนหลายคนอยากได้เนาะแต่ก็คือช่วงที่เขาเปิด ไอ พี โอ ตลาดแรกเนี่ยนะครับก็คือให้กับประชาเออให้กับประชาชนทั่วไปก่อนเนี่ยหรือว่านักลงทุนที่มีสิทธิ์จะซื้อเนี่ยนะมันก็จำกัด supply เนาะคือมันมีความมันมีมันมี demand เยอะแต่ supply ไม่เยอะนะครับมันก็ทำให้ demand เนี่ยมันอั้นมาวันแรกที่เข้าตลาดหุ้นนะคือวัน ไอ พี โอ เนาะก็ หุ้นก็มักจะขึ้นไปเยอะนะขึ้นไปเยอะมากๆนะหลายทีก็ขึ้นไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เคยเจอกันนะ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เคยเห็นกันนะครับหรือว่ามันก็อย่างมากก็อย่างน้อยก็อาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเห็น ไอ พี โอ ที่ขาดทุนเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่ายกเว้นว่ามันจะใหญ่มากๆจนเขาแบบ demand มันไม่มันไม่มากเพียงพอกับ supply ที่จะขายออกมานะครับก็ก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ พอเป็นหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะครับช่วงแรกในการลงทุนเนี่ยนะมันจะมีความแบบมีคนสนใจเยอะนะครับมีข่าวติดตามมีนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งโอกาสที่เราจะได้หุ้นราคาถูกเนี่ยโอ้ยากมากนะครับเพราะว่ามีนักลงทุนติดตามเยอะนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรมีนักลงทุนติดตามเยอะมีโบรกเกอร์ติดตามเยอะมีนักวิเคราะห์ติดตามเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงของ ไอ พี โอ เนี่ยมันจะต้องมีอยู่แล้วว่าเฮ้ยหุ้นนี้ดีหรือเปล่าแพงหรือเปล่าซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะถูกคำถามในซ้ำๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องถูก recheck จากตลาดซ้ำๆนะมันทำให้โอกาสที่ราคาหุ้นจะถูกเนี่ยยากมากนะเพราะว่า demand มันล้นนะครับเพียงแต่เวลาผ่านไปสักเดือนนึงนะเดือนแรกนี่ผมว่าก็ยังฮอตอยู่นะมันก็ยังมีบางคนเนี่ยมันก็จะมีความแบบบางคนอยากได้แล้วยังไม่ได้ก็จะรอซื้อหรือบางคนซื้อไปแล้วติดหุ้นเออก็จะมีรอขายมีหลายแบบนะครับดังนั้นในเดือนแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยมันจะยังไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่นะครับช่วงที่ผมว่าเงียบเนี่ยนะก็คือช่วงที่เดือนที่สองถึงเดือนที่สิบสองผ่านช่วงเวลาประมาณปีแรกนะยกเว้นเดือนแรกนะสองถึงสิบสองเนี่ย มันจะไม่ฮอตเท่าเก่าแล้วความรู้สึกผมนะยกเว้นหุ้นตัวนั้นเป็นหุ้นที่ดังมากๆถ้าเป็นหุ้นดังๆแบบ Do Daydream นะเถ้าแก่น้อย After You พวกเนี้ยดังอ่ะ โอ อาร์ โอ อาร์ ก็ยังไม่ยังไม่ได้ดังมากเพราะว่ามันขนาดไม่ขนาดมันใหญ่เนอะต้องขนาดเล็กๆแบบขนาดที่มันแบบว่าวิ่งวิ่งดีๆเนี่ยมันจะดังมากนะครับมันก็จะคนจะไม่ค่อยสนใจแหละถ้าไม่ใช่เป็นหุ้นที่คนสนใจมากๆนะครับช่วงเนี้ยช่วงเวลาปีหนึ่งปีหลังจาก ไอ พี โอ เนี่ยมันจะมีความแกปบางอย่างอยู่นะครับเนื่องจากก่อนเข้า ไอ พี โอ เนี่ยนะงบหุ้นเนี่ยมันจะเป็นงบที่ยังไม่ไดลูทก็คือยังเป็นงบที่รวมเขาเรียกว่ารวม เอ่อส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันจะน้อยนะครับผู้ถือหุ้นของมันจะน้อยดังนั้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นเนี่ยมันจะเยอะเนาะแต่พอมา ไอ พี โอ เรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นมันจะเยอะขึ้นนะเวลาคิดกำไรต่อหุ้นมาเนี่ยมันจะน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนเลข พี อี มาเป็น พี อี ใหม่เนี่ยมันจะสูงมากนะปีแรกเนาะกำไรต่อหุ้นมันก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับคนที่ไม่ได้แกะจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเก็ตนะหมายถึงว่าเขาจะไม่ค่อยเก็ตว่าสถานการณ์ตอนนี้มันดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะว่ามันเปลี่ยนส่วนของผู้ถือหุ้นนะเปลี่ยนแล้วแล้วก็เปลี่ยนจำนวนหุ้นที่เรียกชำระแล้วส่วนหารจำนวนหุ้นเนี่ยมันจะต่างออกไปนะครับดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยเขาชอบดูหุ้นเร็วๆนะหมายถึงว่าดูแค่ว่าเอ้ยกำไรต่อหุ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ออกนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยงบปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ละเอียดนะเพราะว่ามันมีความอยู่นอกตลาดเนะบางทีงบมันก็ไม่ชัดเจนนะหมายเหตุก็ไม่ละเอียดนะคนอ่านคนใช้งบเนี่ยก็ไม่ค่อยเก็ตว่าตกลงมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงมันต้องใช้ความพยายามในการอ่านเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่อ่านงบแล้วเข้าใจนะอ่านแล้วเก็ตว่างบสื่ออะไรนะคนเหล่านี้จะได้ประโยชน์ในช่วงเวลานี้มากเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยสนใจคือหมายถึงว่าเอาง่ายๆว่าเวลาอ่านงบหรือวิเคราะห์งบเนี่ยมันใช้ท่ายากเนาะมันใช้ท่ายากเยอะคือมันต้องไม่อ่านต้องไม่แกะหลายส่วนเทียบกับงบในตลาดงบนอกตลาดงบไดรูทงบยังไม่ไดรูทนะครับแล้วบางทีเนี่ยหุ้นที่เข้าตลาดมาใหม่ๆเนี่ยถ้ามันมีช่วงสะดุดเนาะผมเคยเจอหุ้นตัวนึงมันเป็นช่วงสะดุดของเขาก็คือว่าเขาโดนปัญหาเรื่องของขาดทุนค่าเงินเยอะแต่ไอตัวกำไรเขาดีมากเลยนะแต่เขาโดนขาดทุนค่าเงินเยอะแล้วพอเขาเข้าตลาดมาใหม่ๆเนี่ยมันก็โดนอคติจากนักลงทุนนะหรือว่าคนที่อยู่ในตลาดหุ้นว่าปลอมบัญชีหรือเปล่าโกงหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆขาดทุนเยอะแยะอ่ะมันมีขาดทุนค่าเงินมาจากไหนอะไรเงี้ยมันก็มีอคติแบบนี้เราก็ต้องเข้าไปแกะดูให้ดีหรือว่ารวมไปศึกษาผู้บริหารด้วยว่าเฮ้ยเขาเป็นคนแบบไหนเขามีโอกาสจะโกงจริงๆไหมเขาเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ไปวิเคราะห์ดูบางทีเนี่ยไอ้เหตุการณ์ชั่วคราวแบบนี้นี่แหละจะเป็นโอกาสให้เราได้ลงทุนเพราะว่า คือเวลาเป็นหุ้นใหม่เนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ trust จะไม่เชื่อใจนะบางทีเขาดูแค่งบการเงินอ่ะอ่ะเข้าตลาดมางบ drop ลงอย่างเงี้ยแหละปั่นแต่งหุ้นมานะหรือว่าบางคนก็โอ๊ยเข้าตลาดมากำไรไม่โตเลยนะหรือเข้าตลาดมากำไรโตแต่กำไรต่อหุ้นไม่โตอ่ะก็ไม่ชอบอีกนะหมายถึงว่ามันถูก judge ได้ง่ายพอมันเป็นหุ้นใหม่เนี่ยคนก็จะไม่ค่อยเอาง่ายๆว่าพอพูดว่าเป็นหุ้นใหม่เข้าตลาดไม่ถึงปีเนี่ยไม่ค่อยมีใครยุ่งเท่าไหร่เพราะว่ามันยิ่งเป็น บี ไอ ที่แบบว่ามือเก่าๆที่แบบว่าไม่ใช่มือเก่าๆนะมือเก่าๆที่ให้ความสำคัญกับงบในอดีตเช่นต้องดูงบมาอย่างต่ำห้าปีว่ามีความสามารถในการแข่งขันเติบโตได้จริงเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะไม่ซื้อเลยนะครับหรือว่ากองทุนรวมบางกองนะเขาก็จะมีหลักเกณฑ์เลยนะว่าจะไม่ซื้อหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดใหม่ๆนะเพราะว่าข้อมูลมันไม่เพียงพออะไรแบบนี้ก็มีนะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าไอ้ความใหม่ของเขาเนี่ยแหละที่เป็น barrier บางอย่างให้นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยไม่เข้ามายุ่งด้วยความไม่เชื่อถือด้วยความอะไรต่างๆข้อมูลไม่เพียงพออะไรเงี้ยนะครับเราเป็นนักลงทุนรายย่อยอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการเข้าไปหาได้เข้าไปดูได้นะครับและยิ่งช่วงเวลาหลังจาก ไอ พี โอ ไปแล้วเดือนกว่าๆหลายเดือนเนี่ยตลาดหุ้นเขาไม่สนใจแล้วเขาก็ไปเล่นตัวใหม่เขาก็ไปหา ไอ พี โอ ตัวใหม่นะไอ้ตัวเก่าๆราคามันก็จะเริ่มตกลงยิ่งทั้งงบออกมาไม่ค่อยดีหรือว่า ไม่ได้หวือหวามากนักเนี่ยราคามันก็จะตกลงเรื่อยๆนะครับหน้าที่ของเราคือต้องไปแกะดูว่าเฮ้ยไอ้งบที่มันออกมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงนะมันเป็นชั่วคราวหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ดีจริงๆนะแล้วถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันมันถูกกันไหมไหมราคานี้กับความไม่ดีระดับนี้มันมีโอกาสจะลงทุนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราสามารถเข้าไปแกะเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปหาคำตอบได้นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสอย่างมากเลยแหละเพราะว่าถ้าเข้าตลาดมาสองปีขึ้นไปเนี่ยมันจะมีงบปีแรกแล้วมันจะเทียบกันง่ายทั้งเรื่องของเอ่อความละเอียดของงบเรื่องของจำนวนหุ้นนะหลายคนก็จะเริ่มเชี่ยวชาญแล้วนะดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นพื้นที่ที่เล่นได้ง่ายเท่าไหร่นะผมก็จะชอบอย่างนี้แหละ ประมาณหนึ่งปีนะผมได้หุ้นหลายเด้งหุ้นเด้งของผมหลายๆตัวนะไม่ว่าจะเป็นไอ้พูดชื่อได้นะไม่ว่าจะเป็น Master Cool นะฮะเถ้าแก่น้อย Beauty Buffet นะซึ่งมันก็ได้เพราะโชคบ้างได้เพราะอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเกือบทุกตัวเนี่ยซื้อหลังช่วง ไอ พี โอ หมดเลยนะช่วงประมาณปีแรกที่คนไม่ค่อยสนใจแล้วอะเออแบบประมาณว่าเอ้ยแบบโตจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยเออแบบว่าเข้าตลาดหุ้นมาขำๆเปล่าวะหลอกเปล่าวะอะไรเงี้ยก็อาศัยเวลาช่วงนั้นแหละที่คนยังไม่ trust หรือว่ายังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนเนี่ยซื้อไว้ก่อนนะแล้วพอตลาดมันเริ่ม confirm นะผ่านไปปีสองปีราคามันขึ้นเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์จากช่วงเวลานั้นเต็มๆนะครับแล้วก็ก็คิดว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้พูดถึงนะนักหลายคนนักลงทุนหลายคนอาจจะไม่ได้ mention ถึงประเด็นตรงนี้เท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันทำประโยชน์ได้มากนะครับแล้วก็มีโอกาสลงทุนได้จริงๆนะครับก็ฝากใครหลายคนแล้วกันว่าแต่ก็ต้องอ่านงบเก่งนิดนึงนะอ่านงบเก่งอ่าน business เก่งนะครับก็มันจะยากกว่าปกตินิดนึงแต่ก็ถ้าทำได้ก็ผมก็คิดว่าเป็นโอกาสในการลงทุนที่ดีมากพอสมควรเลยนะก็ฝากทุกคนว่าใครสนใจก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับกับการลงทุนในช่วงหลังดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับหรือว่า post honeymoon period นะหนึ่งปีหลังจาก ไอ พี โอ นะครับช่วงเดือนที่สองถึงสิบสองนะครับก็ฝากไว้แบบนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้ pre-order Stock Lecture นะครับไป pre-order กันได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับก็ฝากอุดหนุนกันด้วยละกันนะครับหนังสือหุ้นเล่มแรกของผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST